เราสามารถแก้ไขไฟล์ PDF ได้ง่ายๆเลยนะครับ หรือว่าพิมพ์ข้อความลงไปใน PDF ได้ง่ายๆด้วยนะครับผม เราสามารถใส่ข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยย้ายลงมาด้านล่างนะครับ หรือจะพิมพ์เอาเลยก็ได้นะครับ เช่นตรงนี้นะครับ บ้านเลขที่นะครับผม 456/789 อะไรอย่างนี้นะครับ แม้แต่ใส่ลายเซ็นนะครับ แอดรูปภาพ ทำง่ายๆในไม่กี่นาทีนะครับผม โดยที่เราไม่ได้ใช้โปรแกรมด้วยนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกทริคดีๆนะครับในการทำงานในการแก้ปัญหาให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในหัวข้อวันนี้นะครับจะเป็นการแก้ไขไฟล์ PDF นะครับ วิธีการทำนั้นก็ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ โดยที่เข้าเว็บอันนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้เพื่อนๆที่ด้านล่างนะครับ สามารถหรือว่าพิมพ์ Google เอาก็ได้นะครับ ที่ด้านบนแบบนี้นะครับ วิธีการทำงานนะครับก็สามารถ edit PDF ของเราได้เลยนะครับ โดยการใส่ไฟล์เข้าไปตรงนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นกดอัปโหลดไฟล์นะครับ ใช้ไฟล์ PDF ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ นี่ครับ มันจะมีหัวข้อด้านบนนะครับ เราสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในเวอร์ชันฟรีตรงนี้นะครับ แต่ว่ามีจะจำกัดด้วยจำนวนหน้า แต่ก็ถือว่าเยอะมากอยู่นะครับ 200 หน้าได้นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ นี่ผมจะลองพิมพ์ที่อยู่ก่อนนะครับ นี่ผมจะพิมพ์บ้านเลขที่ไปนะครับ กดจนเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับ กดบ้านนะครับ เลขที่ตรงนี้นะครับ 46789 ประมาณนี้นะครับ เราสามารถย้ายได้นะครับ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ย้ายได้นะครับ นี่ซอย 10แล้วกัน นี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เราย้ายได้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถ add link ไปได้ด้วยนะครับ กดเพื่อใส่ลิงก์ไปอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอยากทิ้งลิงก์เว็บหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใส่รูปแบบฟอร์มนะครับ ใส่ปุ่มต่างๆครับ สมมติอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ขอลบก่อน แบบฟอร์มอาจจะเป็นใส่ปุ่มติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ติ๊กถูกได้แก้ไขได้นะครับ นี่ผมไม่ได้ใช้นะครับ เป็นเหมือน checkbox นะครับ แล้วก็ใส่รูปได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะขอแก้ให้ดูนะครับ ผมใส่เป็นโลโก้ไปเลยแล้วกันนะครับ ปรับย่อขนาดได้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถ แก้ไฟล์ PDF นี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมทำให้เป็นดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่ใส่ลายเซ็นก็ได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆใช้สามารถแบบฟอร์มที่เขามีมาให้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ครับ เช่น นี่ครับก็เลือกฟอนต์ตามที่เขากำหนดมาให้ก็ได้นะครับ นี่ครับหรือเราจะใช้เป็นลายมือของเราเองก็ได้นะครับ นี่ผมเป็น new signature ก่อนนะครับ มาตรงวาดนะครับ นี่ สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เขียนอุบาทนิดนึงนะครับ กดบันทึกครับ ผมจะเลื่อนมาไว้ข้างล่างตรงลายเซ็นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลบคำผิดก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะลบตรงไหนที่คิดว่ามันแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถแก้ไขได้นะครับ กดลบคำผิดได้นะครับ อันนี้ก็เลือกพวกตัวหนังสือแปลกๆไฮไลท์ขึ้นมานะครับ อยากจะเอาไฮไลท์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็ใส่พวก กรอบขอไปครับ พวกใส่พวกกรอบรูปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้หมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่นะครับ สี่เหลี่ยมเส้นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ copy replace อะไรเงี้ยหรือค้นหาคำก็ได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับในการแก้ไฟล์ PDF นะครับ ส่วนขั้นตอนในการ บันทึกนะครับ ไฟล์ออกไปนะครับผม เราจะเอาไฟล์ออกไปใช้ใช่ไหมหรือว่าบันทึกเพื่อส่งเมลต่ออย่างนี้นะครับ ก็กดตรงที่แสดงผลตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถแชร์ปริ้นหรืออะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็ปริ้นได้เลยนะครับ ถ้าต่อเครื่องปริ้นอยู่นะครับ อาจจะแก้ไขเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมสามารถ save as เป็นอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดก่อนนะครับ ผมจะเซฟไปที่ Mark Meter นะครับ ดูกดดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ นี่ครับก็จะได้ไฟล์ที่เราแก้ไขแล้วนะครับ ผมเปิดให้ดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ไฟล์ PDF แล้วนะครับ ที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานนำไปส่งอีเมล หรือว่านำไป ยื่นอะไรต่างๆของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ